สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ทีมข่าวจังหวัดลำพูนลงพื้นที่ร่วมแจกสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับทีมงาน nexus อาสาเชียงใหม่ นำทีมโดยคุณเอมี่จอมพลัง พร้อมกับสมาคมกู้ชีพกู้ภัยลำพูน นำโดยผู้กองพัสกรปรุงเครื่อง เข้าพื้นที่หมู่บ้านแม่ข้องใต้ตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งชาวบ้านได้ออกมารับของแจกจ่าย โดยทางผู้นำหมู่บ้านตั้งเต็นท์เป็นบางจุดยาวประมาณ สอง กิโลเมตร เพื่อขนข้าวของชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมเข้ามาอยู่ในเต็นท์ชาวบ้านบางหลังต้องขึ้นมานอนในเต็นท์เนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สอง เมตร และน้ำมาแรงมากขนของหนีไม่ทันโดยสถานการณ์ขณะนี้น้ำได้ลดลงแล้ว
มันมีใครมาจ่วยเนาะ
แต่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่และส่งกลิ่นเหม็น ส่วนการแจกจ่ายอาหารส่วนมากก็จะช่วยเหลือกันเองจากชุมชนในละแวกใกล้เคียง ไม่ค่อยได้รับการแจกจ่ายจากทางภาครัฐหรือเอกชนเท่าไหร่นัก ซึ่งชาวบ้านบอกว่ายังคงต้องการและขอความอนุเคราะห์หน่วยงานให้เข้ามาช่วยเหลือบ้าง ทางด้านสื่อก็ไม่ได้เข้ามาประสาน หรือประชาสัมพันธ์แต่อย่างใด ผู้สื่อข่าวสอบถามคุณประพัฒน์อุปติมา ชาวบ้านในชุมชนเล่าว่าน้ำได้เข้าท่วมที่บ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ช่วงแรกน้ำมาแรงมาก นอนในบ้านแทบไม่ได้ ต้องย้ายขึ้นมานอนข้างถนนกัน แม้หน่วยงานหรือผู้นำชุมชนจะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ทันการเท่าไหร่นักข้าวของเช่นตู้เย็นทีวีถูกน้ำท่วมพังเสียหายกันหมด ทางด้านยายทาอายุ แปดสิบ ปีแล้วว่าตนอยู่บ้านกับหลานสองคน วันที่น้ำเข้ามาเยอะๆ ตนได้แต่อยู่บนบ้านสั่นกลัวไปหมด มีแต่หลานชายคนเดียวที่ขนข้าวของ แต่ขนไม่ไหว มีข้าวของบางส่วนได้รับความเสียหาย รวมไปถึงถ่านที่เอาไว้ขายก็เสียหายหลายกระสอบ และพืชผักสวนครัวแม้สถานการณ์ตอนนี้น้ำลดลงแล้ว แต่ก็ยังไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะยังเละเป็นขี้โคลนอยู่ ต่อมาผู้สื่อข่าวเข้าพื้นที่หมู่บ้านหนองสีแจ่งตำบลแม่แฝกพบน้ำท่วมหนักกว่าเดิม มีน้ำขังลึกและส่งกลิ่นเหม็นเช่นเดียวกันโดยระดับน้ำสูงประมาณ สอง เมตร ชาวบ้านอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้มากว่าหนึ่งอาทิตย์แล้ว ทางเดียวที่จะออกไปได้คือต้องใช้เรือ และยังไม่รู้เลยว่าจะต้องติดอยู่ในบ้านอีกนานแค่ไหน โดยเฉพาะในชุมชนนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกว่า สองร้อย หลังคาเรือน
เออ
บ้าน
ตอนตอนน้ำมาน้ำมาแห้งเหรอครับ
น้ำมันมาแห้งมันก็ขึ้นมา เรื่อยๆเรื่อยๆกะ
อืม มันมันขึ้นมาตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่วันไหนครับ
วันที่สาม
สองสามแล้วเขาโออพยพขึ้นไปจะวันไหน
ใจนั่งร้านขุนครัวกัน ขึ้นหน่อแล้วมันมันแบบพ้นกับขุนออกมาไว้พนังไปเลย
อืม อ๋อ
ขุนครัววะ
แต่เขาก็นอนบ้านหลังนี้พ่อง
นอนนี่ห้องนอนพุ่นห้องอะไรกะ
ปุ้นปุ้นนอนได้อยู่กะอันนั้นเป็นสองชั้นครับ
มันเป็นอย่างไรมันจานจานครึ่ง
อ๋อ ครับ
เขาเขาต้องยกสูงอันมันแบบปูนน้ำ
แต่แต่มันมิดหัวแล้วกันตอนนั้นอะตอนที่มันมาแรกๆอ๋อ
มีดหัวเลยไง นั่งร้านน้ำท่วมหมดอ่ะ
ครับ
ที่ที่ปืนมาเลยนั่งร้านน้ำท่วมมันสองเมตรแปด
ครับแล้วเราอพยพกันขึ้นไปนอนที่ไหนครับ ในปุ่นตัว
ไหน นอนนี่ตัว
เอ็นี่นอนกันกี่คืนล่ะ
ไอ้นี่นอนนอนคนเดียวโลดเป็นลายเงาไว้ถนนเนี่ย
ครับ
เมื่อคืนก็อันตราย
ข้าวของเสียหายเยอะอะครับ
เยอะ
มีอย่างอย่างเช่นของมีค่านี่มีอย่างพ่อ
มันมีเป็นตู้เป็น จะเป็นตู้เป็นอย่างไรกับมันคือมันอย่างมันขนมาต้านอ่ะ
อืม
ที่มันขนได้แต่ใดก็แต่ไหนกัน
อืม
ระดับนี้เลย
ครับ
เป็นในปุ้นในปุ้นประมาณประมาณ
คือถ้าถ้าเตียว
สองเมตรไป
ถ้าเตียวลงไปได้ท่วมหัวเลยกะ
สองเมตรแปดท่วมหัวเลยไง
อืมกี่กี่วันครับประมาณ
เริ่มเริ่มมาที่สามสาม
อืมสักสาม แม่ไว้อยู่กับใครครับ
โอ้ยอยู่ด้วยหลานคุณมีจังใดต้องบอกหูละ
อ๋อหลานหลานไม่กี่คน
ฮะ
หลานไม่กี่คนครับ
มีสองคนอันหนึ่งมีที่ไหนที่บอก
ไม่ต่อคน อ๋อ แล้วน้ำน้ำมานี่ เฮาเพี้ยวครัวตันวะน่ะ
เออยายดึงลงมันได้เขามือลงมันจะเต้า
อ๋อ ยายลงมาได้เลยกะ แล้วเหรออ่อนไว้เพี้ยวครัวฮึ
ก็บ้าตัวหน้ากับคนเดียวมันบอกแปะไหลไปปุ๊บเบื่อทานเป็นไรนี่ป้าก็ไหล
อ๋อ
เป็นอุ้มมันยังมันไหลหมดอ่ะ
อืม ครับ ถ้าเป็นมันมีอย่างเสียหายห้องของเราเนี่ย
โอ้หลายกะ
อืม
คนอู้เสียหายนี่ เป็นอุ้งเป็นยัง เป็นของอย่างอี้เห็น พักนะหมอตายหมด
อืม ของเก่าเนาะ เขาได้ตื่นมาแก้ลงแล้วเนาะแม่เนาะ
เออมันจะต้า
เออมันลงมาได้เนาะ
ลงมาได้
อืม